โอเคครับ สวัสดีครับผมนะครับ อ้อ ภัทรพรนะครับผม ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆนะครับ พอดีอ้อเพิ่งกลับมาจากข้างนอกนะครับ ได้นำเรื่องราวนะครับ FOL Fountain of Life ให้ไปคุยให้กับเพื่อนฟังนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของสุขภาพนะครับ แล้วเขาก็ได้ตั้งคำถามมาคำถามหนึ่งว่า ตัวอ้อเองนะครับ รู้จัก FOL Fountain of Life ได้อย่างไรนะครับ เราก็เลยเล่าให้เขาฟังสักปลายปี 2021 ซึ่งตอนนั้นทั่วโลกนะครับ นั่นก็คือได้เจอสภาวะในเรื่องของโรคระบาด นะครับ ทั่วโลกเลยนะครับ ตอนนั้นสิ่งสำคัญมากๆก็คือ เราไม่สามารถไปทำงานข้างนอกได้นะครับ ถูกกักบริเวณ สิ่งหนึ่งที่เราคิดก็คือเราจะทำมาหากินอย่างไรนะครับ จังหวะนั้นเองนะครับ มีคนแนะนำนะครับให้โอเปแลนนะครับโอเปแลนนะครับ ตอนนั้นนะครับผ่านช่องทางซูมนะครับ เราก็ได้รู้จักแล้วเราก็ฟังข้อมูลกับเขา ซึ่งบริษัทโอเปแลนก็เปิดมาแล้วนะครับ ตอนนั้นประมาณ17 ปีได้แล้วนะครับ นานแล้วแต่เราไม่รู้จักเขาเลยนะครับ แล้วเขาก็ได้เล่าเรื่องราวของสินค้าตัวหนึ่งให้เราฟังก็คือ F1 Life ให้เราฟัง แล้วเขาก็ได้เล่าถึงจังหวะที่ได้ใช้จังหวะโรคระบาดด้วยนะครับ ตอนนั้นเรารู้สึกว่าโอ๊ยมันเป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อ เพราะมันเขาเล่าแต่ละเคสเนี่ยมัน Amazing นะครับ มันว้าวมากนะครับ แต่เราก็ฟังไว้นะครับ สิ่งที่เราทำได้ตอนนั้นคือเราดูข้อมูลนะครับ แล้วก็ search ดูข้อมูล ปี 2022 เนี่ยเป็นเรียกว่ามันยังไม่สามารถแตะจับหรือแตะต้องอะไรได้นะครับ เราก็ได้ดูข้อมูลดูเคสรีวิวต่างๆ ดูเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ search คำว่านะครับสารอนุมูลอิสระ lignan นะครับ ดูข้อมูลกัน แล้วประมาณช่วงปลายๆนะครับปลายปีนะครับ เราก็มีโอกาสนะครับได้ใช้ นะครับ ได้ใช้ขวดแรก พอเราได้ใช้นะครับ สิ่งที่เราทำได้ก็คือลองดู เพราะเราไม่คุ้นชินเลยครับกับในส่วนของสารต้านอนุมูลอิสระอาหารเสริมแบบนี้ เราคุ้นชินแต่ในเรื่องของโปรตีนคอลลาเจน วิตามินต่างๆ แร่ธาตุต่างๆ เอนไซม์ต่างๆ แต่เราไม่คุ้นชินกับ สารต้าน นะครับ สารต้านอนุมูลอิสระ lignan นะครับ วันนั้นเราก็ search ดูข้อมูลเรียบร้อยจนนะครับ ได้สินค้ามาเราก็เลยทาน การที่เราลองทานด้วยตัวเองแล้วก็บอกคนที่เรารักนะครับ ให้ลองทานดูว่ามันช่วยอะไรได้บ้างได้บ้างได้บ้างนะครับ จนเราลองทานมาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราโอเคนะครับ มันดีนะ มันดีกับตัวเรา จากวันนั้นถึงวันนี้นะครับพอ2023 24 25 นะครับ เราได้ใช้กับตัวเราแล้วก็บอกต่อกับบุคคลนะครับ ที่เชื่อเรา นะครับ โดยที่เอาตัวเรานี่เราเป็นการันตีนะครับ ว่าเราใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ได้บอกต่อผู้คนออกไป จนมันปีแล้ว นะครับ งั้นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มีผู้คนนะครับมากมายนะครับ ที่ได้ใช้แล้วหนึ่งเลยนะครับ เขาไม่ต้องนะครับตัดขา นะครับ จากการโรคเป็นโรคเบาหวานก็ดีนะครับ เขา เบาหวานดีขึ้น ความดันดีขึ้นโรคหัวใจดีขึ้น นะครับมะเร็งอยู่ในภาวะปกติไม่ต้องทานยามะเร็งนะครับเบาหวานไม่ปกติไม่ต้องทานยาเบาหวาน นะครับแล้วก็ไทรอยด์นะครับทั้งเรื่องกรดไหลย้อนนะครับไมเกรนนะครับเรื่องของไขข้อเรื่องของปวดกระดูกอะไรต่างๆโรคไตโรคอะไรต่างๆทำให้ร่างกายก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นจากผลลัพธ์ที่ทานกับเรามา3ปี นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับว่าวันนี้ยังมีคนอีกเยอะแยะมากมายนะครับมากมายเหลือเกินนะครับเอาเป็นว่าเฉพาะในประเทศไทยเนี่ย น้อยนิดมากนะครับที่ได้ใช้แต่ยังมีคนอีกมากที่ยังไม่รู้จัก FOL ยังที่ยังไม่ได้ลองทานนะครับสารต้านอนุมูลอิสระลิกแนนละกันวันนี้สิ่งที่อ้อทำได้คืออ้อก็จะอัดคลิปวิดีโอนะแล้วส่งต่อนะครับให้กับผู้คนหนึ่งเลยอันดับแรกก็อย่าเพิ่งเชื่อใช่ไหมครับอย่าเพิ่งเชื่อที่อ้อได้เล่านะครับ ฟังข้อมูลก่อนนะครับว่ามันเป็นอะไรนะครับอ้อใช้โอเคอ้อใช้มา3ปีตัวอ้อเองนะครับในเรื่องของเลือดนะครับในเรื่องของ โรคกระเพาะกรดไหลย้อนต่างๆนะครับสุขภาพร่างกายของเรานะครับดีขึ้นอย่างไรเราทานต่อเนื่อง3ปีนะครับแล้วก็คนรอบข้างแล้วก็ลูกค้าเรา3ปี สิ่งที่ทำได้นะครับอันดับแรกเนี่ยหนึ่งเลยก็คือ1ลอง search นะครับดูที่เว็บไซต์นะครับ fol.1 แล้วก็ลอง search นะครับสารต้านอนุมูลอิสระ lignan ดูนะครับว่าเขาช่วยเรื่องราวอะไรบ้าง และในส่วนของ FOL เนี่ย lignan เนี่ยสกัดจากต้นสนนอร์เวย์นะครับซึ่งเป็นงานวิจัยที่รองรับนะครับเขาสามารถใช้ได้กับมนุษย์และสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม นะครับมนุษย์เรานะครับจำเป็นต้องได้รับ lignan เนี่ย 50-100 มิลลิกรัมถ้าเราไม่ได้รับจากที่อื่นเลยนะจากพืชผักผลไม้ต่างๆถ้าเราไม่ได้รับเลยเนี่ยถ้าเอาเป็น FOL เพียวๆเนี่ยก็คือต้อง 40-80 หยดต่อวันแต่ถ้าเกิดว่าเราได้รับที่อื่นอยู่แล้วเนี่ยเราทานเพื่อดูแลร่างกายเราแต่ละวันเนี่ยที่ใช้ระหว่างวันนะครับเพราะมันไม่ได้สะสมอยู่แล้วเนี่ยก็ประมาณไม่ต่ำกว่า30 หยดต่อวันแล้วกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าสมมุติเราเจอภาวะวิกฤตมันก็คงใช้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับต้องเยอะมากกว่านั้นนะครับแล้วกรณีถ้าเป็นในส่วนของสัตว์เลี้ยงเหมือนกันก็10 กิโลกรัมต่อ1หยดนะครับ แต่เหมือนเดิมครับก็คือถ้ากรณีที่ภาวะฉุกเฉินอย่างสุนัขเราไปเหยียบไปเกิดอุบัติเหตุอะไรก็แล้วแต่อันนั้นต้องใช้มากกว่าอยู่แล้วเหมือนกันนะครับถ้าเราใช้เพื่อดูแลระหว่างวันเนี่ยโอเค30 หยดได้แต่ถ้าเกิดว่าเราได้รับจากอันอื่นด้วยนะแต่ถ้าเกิดไม่ได้รับจากอันอื่นด้วยเนี่ยเราจะใช้ไปเลยก็คือ 40-80 หยด แต่กรณีที่เราต้องอย่างเราไป อย่างสมมติออกไปนอกนะครับอย่างเมื่อกี้อ้อไปมาก็คือต้องไปกินทานอาหารปิ้งย่างมาเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าอะไรเนาะงั้นอันนี้ต้องมากกว่าปกตินะครับอย่างนี้อ้อต้องทานประมาณเท่าไหร่ครึ่ง dropper นะครับงั้นการรับประทานก็สามารถหยดใส่ใต้ลิ้นได้เลยนะครับอันนี้ทานได้เป็นออร์แกนิกเป็นวีแกนเป็น Natural Product NPN ระดับ 3 ของแคนาดา สูงเลยทีเดียวนะครับ สูงมากด้วย นี่คือการการันตีในเรื่องของมาตรฐานแบ่งปันนะครับว่า FOL Fountain of Life นะคะไม่ใช่ยารักษาโรคเป็นสารต้านอนุมูลอิสระลิกแนนนะครับที่ดูแลสุขภาพร่างกายเรา เนาะถ้าใครไปแนะนำนะครับก็ข้อมูลก่อนเขาจะมีในส่วนของ Facebook กลุ่มนะครับที่ เก็บนะครับรีวิวเนี่ยต่างประเทศเนี่ยก็คือเป็นเฟซของแคนาดาโดยตรงก็คือ FOL and DY นะครับ Official Search ได้นะครับเดี๋ยวออกขึ้นให้ดูแล้วก็ถ้าเป็นประเทศไทยก็จะเป็นในส่วนของ FOL Fountain of Life นะครับแล้วก็ @PR เดี๋ยวออกก็จะขึ้นไว้ให้สามารถ search ดูได้นะครับเช็คดูข้อมูลก่อน เพื่ออย่างน้อยเราไม่เสียโอกาสในการที่จะดูแลสุขภาพของเรานะครับโชคดีมากๆนะครับก่อนจบนะครับบอกเลยว่าจริงๆมันมีคลิปวิดีโอนะครับที่ให้ข้อมูลหลากหลายเนาะแต่คลิปนี้นะครับก็อยากจะแบ่งปันที่มาที่ไปนะครับว่าอ้อรู้จัก FOL Fountain of Life ได้อย่างไรนะครับจนถึงณวันนี้ก็3ปีกว่าแล้วนะครับผมจริงๆเรา4ปีเนาะแต่เพียงแค่ว่าเราเริ่มรับประทานเนี่ยนะครับเราก็ได้ใช้อย่างต่อเนื่องมาก็ประมาณ3ปีนะครับก็เมื่อคุณรู้จักนะครับคุณจะรัก FOL Fountain of Life มากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับขออนุญาตยืมคำพูดของคุณวาเลนนะครับปู่วาเลนบัฟเฟตนะครับเขาบอกว่าถ้าชีวิตนี้นะครับเราสามารถเลือกรถที่ดีที่สุดได้เพียง1คันเท่านั้นเนี่ย เมื่อเราได้มาแล้วนะครับ เราก็คงต้องดูแลมันอย่างดีใช่ไหมครับ ไม่ตากแดดไม่ตากฝนขัดล้างฉวีวรรณดับกลิ่นไม่ให้เหม็นใช่ไหมครับเช่น เดียวกันนะครับกับร่างกาย นะครับเรามีแค่ชีวิตเดียวนะครับผมวันนี้ก็ จบคลิปเท่านี้นะครับที่มาที่ไปนะครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่อีกทีนะครับสำหรับคลิปถัดๆไปนะครับวันนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่มารู้จักนะครับ FOL Fountain of Life ครับผมสวัสดีครับ